สวัสดีอีกครั้งครับพี่น้องทุกท่านนะเราจะมามัวชักช้ากันอยู่ใหญ่ครับคลิปที่แล้วเราพูดค้างไว้ในเรื่องของ Umbracite นะครับตอนนี้ผมลงมาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ Twilight ครับ Twilight เนี่ยจะให้ Umbracite เป็นของรางวัลนะครับ ก็คือถ้าเราจบ mission นี้นะครับมันก็จะมี Umbracite มาให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือในระหว่างทางที่เราเล่นเนี่ย ก็จะมี Umbracite drop ด้วย ไม่เปิดนะ นี่แน่นี่แน่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่า คนนี้เนี่ยเขาเลเวลสูงหรือต่ำยังไงครับ โอเค ตอนนี้ผมลงมาที่ mission ประมาณ 145 ครับ เดี๋ยวจบจาก mission นี้ผมคิดว่า น่าจะได้ Umbracite ครับ อู้หูมัวแต่พูด นั่นไงเล่านั่นไงเล่า คือเจ้า Umbracite เนี่ยนะครับมันจะ drop ใน mission Twilight ทุกๆเลเวลเลยนะครับทีนี้มันก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่ดวงนะครับ ว่าได้คุณภาพแบบไหนนะครับโดยปกติแล้ว ยิ่งถ้าเราเล่น mission ที่ สูงขึ้นนะครับอ้าวมีคนเบี้ยงฮะไหนแล้วทีเนี้ย ถ้าเราเล่น mission ที่มันสูงๆนะครับอย่างเช่นเป็น Way of the Demon เนี่ยครับเราก็ จะมีโอกาสได้ Fable Umbracite ก็คือของเขียวนะครับ เป็น Umbracite สีเขียวนะครับ อุ้ย โดนเลยจ้า อ้าวทำไมไม่รีบวิ่งมาพี่ เนี่ยนะฮะบางทีเรา การที่เรามาเล่น Co-op เนี่ยมันก็จะมี ข้อเสียคืออย่างนี้แหละครับ คือพักพวกกันลุยด่าเลยนะ นี่ มาเถอะ อุ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าไปนั่นไง นี่ถ้าเฮียแกตายอีกรอบนี้ไม่ไหวนะเนี่ย ไปเร็ว เราไหวไหมเนี่ย ยังไงยังไง แล้วเดี๋ยวฆ่าบอสก็น่าจะจบแล้วครับแค่นี้ สวยครับผม เรียบร้อย โอ้แมวแมว โอ้โหของ drop แต่ละอย่าง โอเคครับ เนี่ยก็ทำความเคารพกันสักนิดหน่อย bye bye เลยฮะ โอเค นี่ไง มากาตามะ1ชิ้นครับ Umbracite แต่ตัว Umbracite ตัวนี้เป็น Umbracite Quality แบบธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่น mission เป็นพวก Way of the Demon อย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้Fable Umbracite คือเป็น Umbracite สีเขียวนะครับ ทีนี้มันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะพาไปเลย ว่า แล้วมันดียังไงนะฮะ โอเค
いらっしゃい。
มาที่ Reforge ครับ เอาเป็น Weapon แล้วกัน ครับ ตอนนี้ มาดูเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ บรรทัดล่างนะครับ จะเห็น ถ้าเรากดสามเหลี่ยมนะมันจะมีไอคอนบอกนะครับว่ากด อะไรแล้วจะได้อะไรนะครับ ถ้าเรากดสามเหลี่ยมนะครับ จะมีคำว่า temper นะครับ ซึ่งเป็นตัวคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน patch 1.13 นะครับ temper เนี่ยนะครับ มันมีคุณสมบัติในการที่เราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์คล้ายๆกันกับการ reforge นะครับ แต่ทีนี้เอฟเฟกต์พูดง่ายว่าเอฟเฟกต์ที่เราจะได้เราสามารถที่จะเลือกได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เรามาดูอาวุธที่มันกากๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ผมจะกดสามเหลี่ยมไปนะครับ เพื่อเห็นตัวอย่างที่ชัดเจน ผมจะเอาอาวุธที่ยังไม่ได้ผ่านการ reforge อะไรทั้งสิ้นนะครับ กดสามเหลี่ยมไปปุ๊บเนี่ยฮะ สำหรับช่องที่มีรูปกุญแจอยู่นั่นคือเป็นคุณสมบัติที่มันล็อกอยู่นะครับ สำหรับเจ้าชิรานุอิเนี่ยคุณสมบัติที่ล็อกไว้ก็คือ บวก fire นะครับ ก็คือบวกไฟเนี่ย10นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ไอ้เจ้าพวกนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มันสิครับผมนะฮะ แค่นี้เองครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้บรรทัดที่4เนี่ยนะครับ สังเกตดูนะครับ ด้านขวามือตัวนี้ Umbracite ด้านบนก็คือจะเป็นUmbracite ตัว Quality ที่มันไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ ก็คือพูดง่ายว่ามันจะเป็นรูปไอคอนสีม่วงๆ Umbracite ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Quality Umbracite จะเป็น ไอคอนสีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรูปแท่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Fable เนี่ยก็จะเป็นรูปแท่งสีเขียว พูดง่ายๆเอาอย่างนี้กันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับนั่นแหละฮะคุณสมบัติคืออย่างนี้แหละครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลย ว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรตามใจชอบเลยครับ นะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับ Quality ของ Umbracite ที่เรามี ตอนนี้ช่องที่ 4 เนี่ยผมไม่รู้ว่าใน patch หน้าหรือว่าในตัวเกมที่เราเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะมีเป็น Umbracite Quality ที่มันดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าณตอนนี้คือการทำ Temper คือใช้เจ้า Umbracite นะครับมาเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับซึ่งง่ายกว่าการ Reforge เยอะ แต่ว่าการที่เราจะได้เจ้าตัว Umbracite มาก็จะต้องแลกมาด้วยการเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับใน Twilight นะครับหรือว่าจะไปเล่น Co-op บางทีก็จะมี drop เหมือนกันนะครับมานี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอาเป็นวันนี้แล้วกันสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็น agility damage bonus นะครับ หรือว่าผมจะเป็น change to attack นี่ได้หมดเลยอ่ะผมจะลองเป็น change to attack body ไม่ฮะ ผมก็แค่ตัวนะครับ กด O ไปฮะ อันดับแรกคือเรากดสามเหลี่ยมนะครับ ที่อาวุธที่เราต้องการจะเปลี่ยน op หรือว่าเปลี่ยนเอฟเฟกนะครับปั๊บเข้าให้นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนนะครับ เลือกเลยฮะ ตามใจชอบครับผม ผมจะเป็น change to attack body สมมุตินะครับ ผมก็จะกด O ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตามใจชอบครับ ดูนะโหเสียดายจังเลยกว่าจะหามาได้ตั้ง 8 อัน เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะฮะ อ่ะ เอาเป็นตัวอย่างแล้วกันครับปั๊บเรียบร้อยฮะ มาแล้ว นี่แหละครับสำหรับ Umbracite ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้ไอเดียนะครับ อย่าลืมนะครับ